ค่ะ สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ ก็ได้นำเครื่องรางวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ มารีวิวให้กับทุกท่าน ที่รักศรัทธาในเครื่องรางของครูบาอาจารย์ วันนี้ได้นำมีดหลวงพ่อไสว วัดปีปรีดาราม จังหวัดนครปฐม มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในเครื่องรางของ ครูบาอาจารย์หลวงพ่อไสว จะเป็นด้าม เขาควายแกะนะคะ เป็นด้ามเขาควายแกะ ฝักไม้ ฝักก็จะมีอักขระเต็มไปหมดทั้งสองด้านเลยนะคะ ตอกเป็นรูปเสือ ที่ฝักทั้งสองด้าน มีอักขระเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่ด้าม และฝัก อันนี้ก็จะเป็นเขาควายนะคะ เป็นด้ามเขาควาย แกะเป็นรูปหัวเสือไว้ ใบมีดข้างใน ก็จะตอกเป็นตัวเสือไว้ เต็ม ทั้งด้ามและฝักแล้วก็ใบมีดด้วยนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อไสววัดปรีดาราม จังหวัดนครปฐม เฉพาะใบหกนิ้วครึ่งยาวรวมด้ามและฝักสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะคะ ใบมีดก็จะตอกเป็นตัวเสือไว้ ทั้งสองด้าน แล้วก็มีอักขระ ที่ใบมีดเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่มีช่องว่างเลย ท่านที่ต้องการจะทักทายกันก็ ทักทายมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใบมีดทั้งสองด้าน ทักมาพูดคุยกันได้เลย หรือแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ